สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแก้บนตาไข่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก่อนอื่นเลยแวะซื้อประทัดก่อนนะจ๊ะ บนไว้ห้าหมื่นนัดจ้า อ่ะ มาถึงแล้วก็เริ่มเข้าตัววัดกันเลยนะจ๊ะ เดินไม่ไกลนะคะ มีที่จอดรถกว้างขวางมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางประทัดนะคะ ก็ตาไข่ก็จะชอบประทัดชุดทหารน้ำแดงแล้วก็ไก่นะคะ ที่เป็นจุดเด่นที่มักจะนำมาถวายและแก้บนกันค่ะ วันนี้เราก็มาแก้บนด้วยประทัด ห้าหมื่นนัดค่ะ บริเวณภายในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูร่มรื่น งามตามากค่ะ มีที่ทำบุญหลายจุดเลยค่ะ ก็จะมีรูปปั้นหลวงปู่ทวดด้วยนะคะ เพราะเชื่อกันว่าตาไข่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดค่ะ อ่ะ พอได้ดอกไม้แล้ว เราก็ไปบนบานกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาบนบานต่อนะคะ วันนี้ซึ่งเป็นวันหวยออกพอดีเลย เราจะมาบนเรื่องอะไรดีเนาะ มารอบนี้ปูก็จะเตรียมแผ่นทองคำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาปิดด้วยนะคะ เริ่มปิดด้วยแผ่นทองคำเปลวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีละองค์ทีละองค์ขอพรไปเรื่อยๆนะคะ แต่เขาบอกว่าให้ขอได้แค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะ ขอพรเสร็จแล้วเราก็จะไปทำบุญกฐินกันนะคะ ก็จะมีทอดกฐินสามัคคีในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ ส่วนวันสมโภชวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาค่ะ ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาประทัดมาให้เขาจุดตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะจุดนะคะ เราก็ต้องเอาแผ่นแดงๆ ซึ่งเป็นแผ่นนี้เลย แผ่นโชคลาภของเราออกก่อนนะคะ ปูก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube สายกินสายเที่ยวสายแล้วยังไม่ตื่นให้ด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ